นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสละโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขเทวาภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม